คลิปนี้จะพาไปเที่ยวน้ำผุดปากช่องอยู่ที่โคราชนะ หรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะ เส้นทางที่เรากำลังวิ่งอยู่นี้นะ เป็นเส้นทางที่จะไปยังเขาใหญ่ เราใช้เส้นทางมาจากถนนมิตรภาพ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงเส้นปากช่องเขาใหญ่นะ ก็จะมาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2090 ที่เชื่อมมาจากถนนมิตรภาพนะ พาไปดูบรรยากาศของน้ำผุดปากช่องนะ แถวๆนี้จะเป็นตำบลหมูสีนะ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่มีรีสอร์ท มีร้านอาหาร มีที่พักเยอะแยะเลยนะ เป็นเส้นทางของการท่องเที่ยวเลยนะ ตรงไปก็จะเป็นเขาใหญ่นะ ถึงแล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเขามี2โซนนะ โซนแรกเต็มนะ แล้วก็เลยมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ค่าที่จอดรถ 20 บาทนะ น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะ หรือว่าน้ำผุดปากช่อง เดินออกมาจากที่จอดรถนะ ก็จะมีร้านขายของขายอาหารเยอะแยะเลย ร้านขายอาหาร เครื่องดื่ม ขนม ของทอด ลูกชิ้นทอดนะ เป็นวิสาหกิจชุมชนท่าช้าง จุดบริการพายเรือคายักน้ำผุดลำตะคองนะ พายเรือคายัก 30 นาที 100 บาทต่อคนนะ พายเรือคายัก 60 นาที 170 บาทต่อคน ฟรีเสื้อชูชีพ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็สตาฟนำเที่ยวนะ เบอร์โทรดูได้เลยนะ พอดีเราไม่สามารถบอกเบอร์โทรได้นะ ช่วงนี้กฎของ YouTube ค่อนข้างเข้มนะ ในเรื่องของสาธารณะนะ ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวแม้กระทั่งเบอร์โทรนะ ดังนั้นก็เราจะไม่บอกเบอร์โทรให้นะ ค่าเช่าชูชีพเล่นน้ำแบบไม่บริการเรือคายักนะ ค่าเช่า 60 บาท ค่ามัดจำ 40 บาท ตรงนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะ บ้านท่าช้าง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ไปดูบรรยากาศของน้ำผุดธรรมชาติ น้ำผุดเขาใหญ่นะ คนเยอะนะ เรามาในวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมปี 68 นะ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถจุดแรกนะ ขับเข้ามาจะเป็นจุดนี้เป็นจุดแรก ตรงนี้น่าจะจอดฟรีนะ แต่ตรงที่เราจอดจะเสียเงินนะ เดินมาก็เห็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟตั้งอยู่ริมน้ำนะ เนี่ย มี2ร้านนะ ส่วนตรงนั้นจะเป็นตลาดนะ ตลาดน้ำผุดก็จะมีสินค้าขายมีที่นั่งรับประทานอาหารนะ เราไม่เดินเข้าไปนะ เราให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยก็จะมีเสื้อผ้า มีอาหารการกินขายนะ มีที่นั่งรับประทานนะ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปนะ กฎระเบียบของการพายเรือคายักที่นี่นะ ต้องสวมเสื้อชูชีพตลอดเวลา ขึ้นและลงเรือตรงท่าเทียบเรือเท่านั้นนะ เด็กเล็กต้องมีผู้ปกครองร่วมพายตลอด พายเรือในบริเวณขอบเขตที่กำหนด ไม่ลงเล่นน้ำขณะพายเรือ ไม่โยก เขย่า เอียง หรือว่าคว่ำเรือนะ ลงทะเบียนผู้ชายทุกครั้งเขาจะมีประกันภัยให้นะ จุดลงเรือคายักนะ จุดลงพายเรือคายัก เรามาครั้งนี้เราไม่ได้ลงพายเรือนะ เรามาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ พอดีว่าเรามาแวะเที่ยวเป็นทางผ่านนะ เนี่ยคิวยาวๆเลย เรือคายักบริการ ขึ้นลงตามจุดที่เขาให้ขึ้นลงนะ เรือเขาเยอะนะ ตรงนู้นก็มีนะ ตรงนู้นก็มีจอดไว้เต็มเลย หลายลำเลยนะ ตรงจุดนี้ก็มี เยอะแยะเลยนะ ต้องสวมใส่ชูชีพทุกครั้งเลยนะ ที่ลง ไม่มีชูชีพลงไม่ได้นะ น้ำก็ท่าจะลึกอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวเราพาเดินไปดูบรรยากาศจุดอื่นนะ ใครที่ชื่นชอบการพายเรือคายักเที่ยวชมธรรมชาตินะ แนะนำนะสำหรับคนที่มาเที่ยวเขาใหญ่ไม่ควรพลาดเลยนะ ตรงจุดเนี้ยน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่ตรงนี้นะ คนที่ไม่ได้ลงพายเรือคายักนะ ก็สามารถที่จะเดินผ่านตรงลานจอดรถแรกเนี่ย เพื่อไปลงน้ำผุดธรรมชาตินะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องนก น้องหนูนะ น้องกระรอก ทั้งหมดเลยนะ ทุกน้องนะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของเขาใหญ่นะ พายเรือคายักเส้นทางน้ำผุดธรรมชาติลำตะคอง ประเด็นคือเราพายเรือไม่เป็นด้วยนะ นี่ให้ดูเส้นทางของเรือคายักนะ จุดสตาร์ทก็คือจุดที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้นะ ก็พายไป ก็จะไปเจอกับน้ำผุดธรรมชาติ ไปเจอน้ำตกด้วยนะ เส้นทางของเขาก็ยาวๆนะเนี่ย ชมธรรมชาติไปนะ ขึ้นตำบลหมูสีนะ ตรงเนี้ย
แล้วก็เวลาปิดเวลาเปิดตรงนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ นี่เลยพี่เขามาแนะนำให้ด้วยนะ
เพราะว่าบางคนบอกว่า5 โมงในเพจบอกว่า5 โมงของเราปิดแค่4 โมงครึ่งเวลาราชการค่ะเปิดทุกวันขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
8:30 ถึง
4 โมงครึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
4:30 นะคะ เนี่ยก็
เข้าฟรีค่ะ
เข้าฟรีด้วยนะ ทางเข้า เนี่ยห้ามน้องหมาน้องแมวห้าม อาหารเครื่องดื่มนะ เราเห็นเรือคายักเขาพายกันอยู่ตรงบริเวณโซนนี้นะ บรรยากาศดีมาก ใครที่ชื่นชอบธรรมชาตินะ แนะนำเลยนะ เนี่ยตรงจุดที่ขึ้นลงเรือคายักตรงนั้นนะ ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อครู่นี้นะ เขาก็จะ พายมาวนๆๆมาตรงนี้นะ ถ้าอยากจะไปเล่น น้ำธรรมชาตินะ ถ้าอยากไปเล่นน้ำผุดก็ ไปเล่นฝั่งนู้นนะ ที่นี่นะจะเป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปีนะ สามารถมาเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปีนะ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยน้ำที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นน้ำฝนนะที่ตก แล้วก็ไปอยู่ในใต้ดินนะ ก่อนที่น้ำที่อยู่ในใต้ดินจะผุดขึ้นมาจากผิวดิน ก็ได้กรองเอา ก้อนหินนะที่มีแร่แคลเซียมคาร์บอเนตสูงนะ ก็เลยทำให้น้ำตรงนี้มันใสนะ แล้วก็มีสีที่ออกเป็นฟ้าๆเขียวๆคล้ายกับสระมรกตที่กระบี่เลยนะ คนละโซนกันนะ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดที่พายเรือคายักนะ ส่วนตรงที่เป็นน้ำ สระมรกตจะอยู่ฝั่งนี้นะโอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศนะ มาในช่วงวันหยุดจะมีคนมาเล่นน้ำเยอะนะ สามารถลงเล่นน้ำได้ไม่ต้องสวมชูชีพนะ ถ้าโซนนี้ แต่ถ้าเป็นโซนที่พายเรือคายักต้องสวมชูชีพด้วยนะ เนี่ยนะ น้ำใสมากๆนะ มองไปเห็นเหมือนเป็นสีฟ้าเขียวๆเลยนะ มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูงนะ ก็เวลาที่สะท้อนกับแสงแดดเนี่ย ยิ่งจะเห็นเป็นสีมรกตมากๆนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งนู้นนะ น้ำถือว่าเยอะเลยนะ ก็เป็นที่เที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจได้แบบชิลๆเลยนะ ถ้ามาวันธรรมดานะเราว่าแบบตรงบริเวณนี้สงบแล้วก็น่าจะสวยมากๆเลยนะ มีน้ำเล่นตลอดทั้งปีนะ มองไปด้านล่างเห็นก้อนหินแล้วเห็นปลาด้วยนะ ความใสของน้ำ อยากลงเล่นนะ แต่ว่า <laughs> พอดีเรามีธุระนะ เราต้องเดินทางไปต่อนะ ก็มาถ่ายให้ดูนะ กับบรรยากาศได้แค่แช่น้ำให้ดูนะ เนี่ย ใสมากนะ นู่นก้อนหินนะ แล้วก็ลึกด้วยนะ ไม่เห็นปลาด้วยนะ ก็ทางเดินก็มีทั้งลัดเลาะไปตามก้อนหินแบบนี้นะ มีทางเดินสะดวกสบายนะ มองมุมนี้สวยมากฮะ เนี่ยน้ำเป็นสีฟ้าสีเขียวเลยนะ เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของบ่อที่เขาให้เล่นน้ำนะ ถ้าบ่อตรงนี้ จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยนะ ห้ามลงเล่นน้ำ ระวังไฟฟ้าช็อตนะ ส่วนตรงจุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นน้ำของน้ำผุดนะ โหน้ำใสมากนะ น่าเล่นนะ เนี่ย ใสมากๆเลยอะ แล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะ เห็นแล้วอยากกระโดดน้ำเลย <laughs> เสียดายว่า ไม่ได้ พักแถวนี้นะ ไม่ได้มาเพื่อมาเล่นน้ำนะ มาแวะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะ ในช่วงวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมปี 68 นะ มาดูบรรยากาศน้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะ ตรงจุดนี้ใสมากๆเลยนะ แกมารีวิวให้ดูนะ มาอัปเดตให้ดูบรรยากาศของน้ำผุดธรรมชาติปากช่องนะ อย่างที่เห็นเลยนะ สวยมากนะ น้ำเป็นสีฟ้าสีเขียวเลยนะ น้ำสวยมากนะ เนี่ย มุมนี้นะ น้ำเป็นสีเขียวสีฟ้า น่าเล่นมากนะ ใครที่ชื่นชอบการเล่นน้ำแบบธรรมชาติแบบนี้ลองแวะมานะ มีน้ำให้เล่นแน่นอนนะ เรามาในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมปี 68 นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ